ทื่อไปแล้ว แข่งทื่อไปแล้ว
<laughs>
น้องอย่าหาทำนะพี่ตกใจ
ขึ้นไปทำไม
พี่เป็นคนสูงอยู่แล้วน้อง
นุ่นจ๋าว่าไงจ๋าที่รัก
ทำไมพี่เวลาพี่ไลฟ์สดเวลาพี่เข้าไปในคลิปพี่ต้องเห็นคอมเมนต์กันว่า คุณเพชรไม่กลับบ้านแล้วหรอ น้องบอกเขาไปสิ บอกเขาไปสิ น้องอย่างเงียบใส่พี่นะ
โอ้ย
ใครมาคิดนี่วะ
นานุ่นลูกรัก TikTok ไม่ถามจริงไม่ค่ะด่ากันมาทุกวันแล้วมันก็ละเมิดทุกวันเอางี้
เออ พูดจริงนี่เดี๋ยวก็ปิวอีกแล้ว
อืมเดี๋ยวก็ปุยอีกละจริง
เดี๋ยวก็ปิวอีกแล้วอืม
เนี่ยเพิ่งไลฟ์ได้วันนี้เมื่อวานนี้ก็ไลฟ์ไม่ได้ทุกคนเห็นไหม จริง
ระวัง โอ้ย ไม่อยากให้ไม่อยากพูดถึงว่ามันมันเหนื่อยมันเครียดมันเครียดจริงๆนะ มันเครียดอ่ะแล้วจะให้ทำยังไง ให้หยุดขายอันนี้เหรอแล้วจะขายอะไรได้ ฮีเหรอ เหรอ ตูดเหรอ
พี่เพชร มา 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 ไป ไปไป พร้อมไหม พี่ทำอะไรอ่ะสามพันสามร้อยคนแล้วมา อุ้ยพี่พี่น้องขอโชว์นี้ได้ไหม ดูอันนี้ที่เราจะเปิดทุกคนจ้า นี่ โคตรจะน่ากินเลย ดู แล้วอะไรกี่นาทีแล้วพี่ลองขอให้น้องดูสิ อ๋อเจ็ดเอง
โอ้ยน้อง
พี่ต้องปวดท้องอ่ะ
น้องไปขี้สิ
ให้ปวดท้องน้อยอ่ะ
อืม น้องพี่รู้เลยว่าน้องจะเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
น้องแค่ไม่ได้ขี้ เดี๋ยวจะเปิดให้นะนี่อีกอีกไม่นานอีกไม่นานอีกแป๊บเดียวเปิดเลย โอเคไหม เนี่ย
เอาเถอะค่ะ
อ่ะแล้วคันนี้เราจะรู้ได้ยังไงเหรอว่าบูธมีที่ไหน เพราะเขาไม่มีคนบอกเรา
โทรศัพท์น้องอยู่นั่น
น้องว่าเราน่าสงสารกันปะ
น่าสงสารไม่มีใครมาเลยเพื่อนเรา
อยู่ไหน อยู่ไหนเดี๋ยวของพี่ก่อนก็ได้มา
นี่เปียจิ๋วของเรา เปียจิ๋วนะคะที่ทุกคนรอคอยและลอยคอ นี่นะ ดิฟไข่เค็มนี่ อุ้ยโคตรจะฉ่ำเลยพี่ดูดิ
สำหรับวันพรุ่งนี้ วันที่สาม มีที่เมกะบางนานะฮะ งานอาหารล็อกสุดท้ายเลยเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ชั้นจี เอออะไรอีก โลตัสบ่อวินหน้า เค เอฟ ซี เลยทางเข้าศูนย์ราชการอาหารไอ้สั่งเข้าสู่ร้านศูนย์อาหารเหี้ยอยู่ตอนเข้าศูนย์ราชการ
เปียจิ๋วโคตรจะเลิศ
เออ
ทุกคนจ๋าดูนี่ หุยเปียจิ๋วทุกคนนี่ดูนี่นะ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 เห็นปะ
เซ็นทรัลแม่สอด
นี่ มีดิบให้ด้วยมีดิบให้ด้วยใครรอเปียจิ๋วบ้างมา
เออใครรอมั่งมา
มามามา บูเอเนจีบูเอเนจี
น้องเราดู energy น้อยเหรอ เราดู energy น้อยเหรอ
ใช่พี่
นะโอเคได้ น้องแล้วเขาก็มาหักเงินพี่ เขาก็มาหักเงินพี่
มันซ่อมได้พี่เชื่อน้องสิ พี่เพชร
น้อง
พี่เพชรมันซ่อมได้พี่เชื่อน้องสิ
เขาหักเงินพี่
เนี่ยพี่เพชรปกติแล้ว
เออ โอเคนะ
โอเค น้องว่าเราเก็บอย่าตัดลงนะคะอย่า
น้องเปลี่ยนจ้ะเปลี่ยนจ้ะ
เรา
น้องต้องเปลี่ยนน้องต้องเปลี่ยน
อย่าตัดลงนะคะเพราะเรากำลังจะเก็บหลักฐาน
อืมอันนี้ น้องอันนี้อย่าแรงนะ
โอเค
อุปกรณ์ทำมาหากินพี่
ห้ามทำแรงเหรอ
อืม
ตีทำไง
โอ้ยอย่าเอาเลยถ้างั้นอ่ะ
เอาพี่เอาอะไรก็ได้อะ